สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชม คลิปจากช่องไอ I'm Tatchai ของผมนะครับ วันนี้ก็ อยู่ในรถไฮลักซ์วีโก้นะฮะ รถคันนี้ก็อายุเข้าสู่ปีที่ 10 นะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 208,000 กิโลเมตรนะฮะ อาการล่าสุดตอนนี้นะที่เจอนะไดชาร์จนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆฟังเสียงดูนะ เสียงจิ๊ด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 เอียดเอียดเอียดนั่นแหละครับคือเสียงไดชาร์จนะฮะ ก็ ตรวจสอบนะพบว่าเป็นที่มู่เลย์ไดชาร์จนะฮะ สำหรับอาการนะฮะเบื้องต้นจะมีเสียงตอนเดินเบาสตาร์ทตอนเช้าๆน่าจะมีเสียงก่อนนะครับ แล้วก็พอเราออกตัวขับรถไปมันก็จะเงียบนะที่อาการที่ผมเจอของรถผมนะฮะ แล้วก็ถ้ามันหนักขึ้นนะครับก็ ตอนนี้เดินเบาก็ดังนะครับขับก็ดังนะอย่างเช่นตอนนี้นะแล้วก็ถ้าหนักขึ้นกว่านั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เจออยู่นะกำลังไฟนะไฟชาร์จลดลงนะปกติรถคันนี้จะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 13.7.8 นะครับโวลต์นะฮะ ตอนนี้เหลือ 12.2 นะเมื่อกี้ตอนผมขับออกมาจากบ้านแรกๆนะมี 11 ปลายๆ นะครับก็นี่คือ อาการหนักสุดนะตอนนี้ที่ผมเจอนะฮะ เสียงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเสียงสายพานนะสำหรับอาการช่วงแรกๆต้องจับอาการให้ดีเนี่ยจับเสียงให้ดีนะครับสำหรับช่วงแรกๆที่มันดังเนี่ย เสียงจะคล้ายๆกับสายพานหย่อนอะไรประมาณนั้นเลยนะ ก็ต้องสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็ไปยืนฟังหน้ารถนะแล้วก็สังเกตดูว่าเสียงมันมาจากจุดไหนนะครับ ผมก็พยายามฟังอยู่หลายรอบนะกว่าจะรู้ว่ามาจากไดชาร์จนะก็พยายาม สตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปยืนอยู่หน้ารถเนี่ยแล้วก็ฟังนะก็สุดท้ายก็ได้รู้นะว่ามันมาจากไดชาร์จนะครับ แล้วก็ พอตอนหลังเนี่ย ตัว smart gauge นะมันวัดโวลต์มันบอกว่ากำลังไฟที่เราขับรถอยู่เนี่ย เหลือ 12 จุดกว่าๆนะ ผมก็เริ่มชัดเจนแล้วว่าเป็นที่ไดชาร์จแน่นอนนะ เมื่อเช้านะครับก็เลยขับรถรีโวนะมาที่ร้านไดนาโมใกล้บ้านมาถามอะไร ว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจเพราะเขาเป็นร้านเล็กๆนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะก็มีอยู่แค่ร้าน2ร้านนะก็ถามสรุปว่ามีนะแต่เป็นของเทียม ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมเปลี่ยนของเทียมใส่ไปก่อนนะเพราะว่าถ้าผมขับไปในเมืองเนี่ย อาจจะมีของแท้ก็จริงนะ แต่กว่าผมจะไปถึงเนี่ย รถอาจจะน็อกกลางทางก็เป็นได้นะฮะ จากฟังจากเสียงแล้วก็ค่อนข้างที่อันตรายจะอันตรายอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิด ไดชาร์จมันไม่ทำงานแล้วแบตเตอรี่ไฟหมดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ไปไม่ถึงที่หมายก็ได้นะครับตอนนี้ผมก็เลยต้องขับรถแบบปิดแอร์ปิดเครื่องเสียงทุกอย่างนะเปิดกระจกขับออกมานะเพื่อที่ประหยัดไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่ใช้รถให้มากที่สุดนะ ก็เดี๋ยวเราถึงอู่เดี๋ยวไปดูกันนะว่าอาการมันเป็นยังไงนะฮะโอเคครับผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะ ตัวที่เปลี่ยนมาใหม่ก็คือตัวที่มันแววๆนะเนี่ยนะที่ออกแววๆใหม่ๆนะนั่นคือตัวที่เปลี่ยนมาใหม่นะจะเป็นของเทียมนะจะเป็นของเทียม นะครับแบบนี้เลย นะครับช่างบอกใช้ได้เหมือนกันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะก็ใส่กันไปก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องพารถไปล้างห้องเครื่องหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ล้างมาเกือบเดือนแล้วนะหลังๆนี่ใช้งานลุยค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ผมก็ทำการถอดไดชาร์จออกมาเปลี่ยนมู่เล่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ โดยใช้เงินไปแค่950 บาทนะที่ ร้านไดนาโมนะเขาไม่ได้คิดค่าแรงเพิ่มนะก็คือน่าจะรวมอยู่ในราคา950 บาทนั้นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เงียบทุกอย่างนะไม่มีเสียงมารบกวนแล้วนะครับแล้วก็ไฟชาร์จ ก็ปกตินะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำนะเพราะต้องช่วยช่างเขาจับสายพานบ้างต้องช่วยถอดหม้อกรองบ้างนะเพราะว่าเขาทำคนเดียวนะแล้วก็ ลูกน้องเขาติดรถพ่วงอยู่นะผมก็บอกรีบๆหน่อยเพราะผมติดงานนะก็เลยเจ้าของร้านก็เลยมาทำให้แล้วผมก็ต้องไปช่วยจับช่วยหยิบน็อตอะไรพวกนี้นะก็ขออภัยด้วยที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างละเอียดมานะครับแต่ก็ อยากจะบอกคร่าวๆนะว่าใครที่มีรถ อายุประมาณนี้นะหรือว่าใครที่ใช้วีโก้นะเมื่อกี้ผมถามช่างบอกว่า พังตามอายุการใช้งานนะประมาณนี้มันอยู่ประมาณนี้นะประมาณ10 ปีนะปีที่10นะเริ่มแล้วนะฮะซึ่งผมสังเกตคันเก่าที่ผมขายไปก็ พังตอนนี้เหมือนกันนะพังตอนประมาณ10 ปีที่9เหมือนกันเพราะผมขายไปปีที่9กว่าๆนะเพราะผมซ่อมเสร็จแล้วผมก็ขายเลยนะรอบนั้นซ่อมหลายอย่างมากแล้วก็ขายไปนั่นคือคันเก่านะซึ่งตอนนี้ก็9 ปีกว่าเหมือนกันสำหรับคันนี้นะโชคดีที่ผมติดตัว smart gauge ไว้นะมันก็สามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะคันเก่าผมไม่ได้ติดตัวนี้นะผมรู้ตัวอีกทีคือไฟแบตเตอรี่โชว์ที่เรือนไมล์นะครับ แล้วก็ รีบเข้าร้านไดนาโมเลยนะครับคันนั้นนะก็คือไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ รอบนี้ก็โอเคพอมีประสบการณ์นะยิ่งมีตัวนี้ช่วยวัดช่วยบอกค่านะตัว smart gauge ตัวนี้นะก็สามารถรู้ล่วงหน้าได้หลายอย่างหลายครั้งนะครับก็คือ ช่วยให้ผมซ่อมรถได้ง่ายขึ้นนะหลายครั้งแล้วนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะก็คืออยากจะมาแนะนำนะใครที่มีรถอายุประมาณนี้แล้วนะก็ซื้อติดแต่สักตัวนะ1,000 กว่าบาท นะครับผมซื้อมาประมาณ 1,500 มั้งครับตัวนี้นะรวมค่าจะส่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็ติดมาหลายปีแล้วเหมือนกันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะก็เป็นแค่เสียบ OBD ปกติเลยไม่ได้ต้องเดินสายไฟอะไรเลยก็แค่ลากสายจากข้างใต้พวงมาลัยนะใต้คอพวงมาลัยขึ้นมาที่คอนโซลเท่านั้นเองหรือว่าใครจะติดไว้ที่อื่นก็ได้นะแต่ผมติดไว้ตรงนี้เพราะว่า ตรงคอนโซลผมเนี่ยมันโล่งนะผมไม่มีอะไรก็มาติดไว้นะไว้มองเล่นๆนะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะที่คอยแชร์คอยกดไลค์กด Subscribe คอยมาคอมเมนต์ให้กันนะขอบคุณทุกคนมากเลยจริงๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ